อืม บางทีฉันควรจะลาออกไปดีกว่านะ ถึงขาดฉันไปก็คงไม่เป็นไรหรอก เว้อ ไม่มีใครเห็นฉัน ไม่มีใครเห็นฉันอย่าเห็นฉัน
ที่นี่คือลั่วถูนะทุกคน
อย่าเห็นฉัน
โอ้ยผีงั้นเหรอ
ผี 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 ผีที่ไหนงั้นเหรอ
เธอทำฉันกลัวนะรู้ไหม
นั่น นั่นอะไรน่ะ
ว้ามีอยู่จริงด้วย
ท่านหางช่วยด้วย ว้า ข้าอยู่นี่แล้ว
เจ้าพวกปีศาจเอานี่ไปกิน
ทำบ้าอะไรของเธอน่ะ แกล้งตายไง เข้าไปสิ เร็ว ช่วยฉันที นะ เราต้องสู้จริงๆเหรอ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย จับกุมปีศาจ ขอยันนี้ช่วยชีวิตท่าน
Huohuo เธอไปก่อนเลย เดี๋ยวฉันตามเอง
เดี๋ยวจะไปเรียกกำลังเสริมให้นะ ชช่วยด้วยทุกคน
หนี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 เป็นอย่างเดียวไง
ฉันไม่ได้เรียกพวกคุณมาสักหน่อย เฮ้ย ช่วยด้วยท่านหาง ช่วยด้วย ช่วยด้วย ฮะ เจ้านี่น่ะเหรอ ตัวเป้งอ่ะ เดี๋ยวข้าจัดการเอง พวกลูกกระจอกเอ๋ย พูดผีน่ะ มีแค่ข้าคนเดียวก็พอแล้ว ยังไม่รีบใส่หัวไปอีก วิญญาณอัปลักษณ์ทั้งเก้า ข้ารู้จักชื่อนั้นดี งั้นข้าจะรีบจัดการ เจอไฟนรกแผดเผาหน่อยเป็นไง ฉันว่าฉันควรรีบเขียนใบลาออกดีกว่านะ ท่านหาง เหมือนข้าลืมอะไรบางอย่างไปหรือเปล่า ไอ้หนูสตรีมเมอร์นั่นเหรอนะ
ไหนล่ะกำลังเสริมเจ้าหนูหัวหัว